อ้าวพ่อเป็นคนหา
เฮ้ยเราไม่รู้นะแต่หมาไม่ออกนะ
<laughs> พ่อ
เรางงก่อน
ไปแอบกันเองเลยบาย
เรียน
เราอย่าเอาที่เก่าแต่นะ
อ๋อโรงเรียนเหรอ แอบได้ยังพี่กวิน
ยังครับ
เร็วเหลือ5 วิรีบแอบเร็ว
4 3 2 1มาแล้ว
ไปหาที่ห้องอาหารก่อนเลยปึ๊บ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  โอ้เหมือนปกติ ลูกบาสอะลูกบาสตรงนี้ไม่มีนะถ้าจำไม่ผิด นี่ไง ใช่ไหม
นี่ พ่อมี
ลูกบาสมีเหรอ ลูกบาสตรงมุมนั้นไม่มีแน่เลย
ทุกวันนั้นไม่มี ถูก
โดนจับไปแล้วคนหนึ่ง
อันนี้มีแค่สอง
เอ๊ะ
จับไปแล้วอีกคนห่นึ่งครับ
อันแน ตกไม้ปิงปองแอบอยู่ใต้โต๊ะ โอ้ลูกบาสเหรอ ลูกบาสมาแอบอะไรตรงนี้
ค่ะมีคน
ลุงโอ๊ตเป็น
วิ่งไปวู
ลุงโอ๊ตเป็น พี่กวินอยู่ไหนมาหาแล้ว
กวินตายแล้วครับ
โดนเจอแล้วเหรอ ลูกบาสลูกบาสลูกบาส
ใช่ครับ
พ่อนัตยายา
ลูกบาสลูกบาส พี่แตมเหรอ
อ่ะ
มันผิดที่ลูกไม่งั้นคนอื่นก็ต้องตีอ้าว โดนไอ้จี้
ทำไมพ่อ อยากตีแตมใช่เปล่าตีแตม นี่เลยนี่เลยกับ
อืม <laughs> มันเป็นเกมเดี๋ยวตาพี่แตมพี่แตมก็ตีพ่อออกแต่บ่อย
ไปอะ
ใช่ไหม
พ่อเดี๋ยว
กำลังดูคนอื่นอยู่
โอเคจะกล่าวว่าจะแอบตรงนั้นแต่
โอ้โหลูกบาสมาแอบอยู่ในนี้แหมใต้โต๊ะเลยนะลูกบาสไปไหนละ
เดี๋ยวดิ
นะทำเป็นหนีทำเป็นหนีทำเป็นหนี ทำเป็นขยับทำเป็นขยับลูกบาสแหมเป็นลูกบาสกัน ใหญ่เลย เป็นอย่างอื่นกันมั่งเหรอ
ถ้าจะตีฉออยู่ที่ใต้ตรงกับคนไม่เห็นละ
โอ้ดินสอแอบอยู่ใต้โต๊ะเลยเหรอ
มีคนคีย์บอร์ด
คนไม่เห็น
โอ้ย30 วิจะทันไหมเนี่ย พวกที่ชอบแอบใต้โต๊ะมีมั้งไหม
พ่อจะดูพ่ออยู่
ดูพ่ออยู่เหรอ
พ่อ เดี๋ยวจะบอกให้ว่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกหาเองได้ ไม่ต้องไปโกง
พ่ออยู่ในใต้ยกโรงอาหารเขามีแมวอยู่
แมวอะไรมันอยู่ใต้โต๊ะโรงอาหาร
เมื่อกี้เห็นใครทุกคนเป็นแมว
แมวไหม นั่น
แป้งเป็นแมวเลยเหรอ
ไม่ใช่เป็นแมวแต่ว่าเขามีคู่หมูเป็นแมวไง
อ๋อ ใครได้เป็นใครได้เป็น
เป็น
อ้าวพี่กวินเป็น
เฮ้ย
พี่กวินเป็นคนหา
เห็ดกวิลล่า
ด่านไหนดี
พ่อ อากาศนี้อากาศทหาร
เสร็จคุณแหละไม่แค่ลุงโอ๊
จะชอบทหาร
อ่ะแอบทหารแอบทหารดูเสมอกันอยู่
ต
ก็เห็นเขาชอบเป็นในนี้กัน นี่
ปืน ว่าจะเป็นปืน ปืนอาจจะวางไว้บนโต๊ะ
นี่ทำไมพ่อล็อกไม่ได้อะ รอบนึงแล้วล็อกไม่ได้เนี่ย
อยู่เงียบๆเดี๋ยวลุงโอ๊ตรู้
พี่กวินคนหา
สาม เนี่ยเสร็จคุณแหละ
พี่กวินมาหาแล้ว ไหน
นี่เสียงอะไรอ่ะคะ
คือคนแอบเขาจะกดวิดวิวได้ เป็นการหลอกล่อ พี่กวินมาระวังหัวใจหมดนะต่อยมั่ว ต้องคอยเก็บหัวใจนะ ไหนดูสแตมสิสแตมแอบเป็นอะไร
ปืน เนี่ย
แอบเป็นพื้น โอ้ยเป็นปืนเอ๊ะ
มืออย่างเล็กอะเล็กอะ เล็กมากๆ
พ่อก็เป็นปืนเหมือนกัน
ปืนเหรอ
วิดวิวดิ วุดวุด
เป็นใคร
พ่อบุตรยา
เจอแล้วครับหนึ่งคน
อีคันนี้เลย พี่
เออ
แต่หัวใจ
กวิน
คลิกให้โดนคลิกให้โดนคลิกให้โดน
ก็ลด
พี่กวินตี
นั่นไงปืนกระโดดหนีอยู่น่ะ
พี่กวินตีกลาง
โอ้ย รถกระโดดนี่คันนึง
แล้ว
นั่นน่ะปืนกระโดดอยู่ข้างพี่กวินนะ โดดไปไหนละ
รถคันนี้พี่กวินรถคันนี้รถคันนี้เลย ข้างพี่กวินนั่นแหละเนี่ยไม่ใช่รถถังรถนะพี่กวินนั่นแหละ
โอ้โห
ถ้าจะไปแอบบนโต๊ะนะพี่กวินเห็นวินแล้วแหละ
นู่นหนีไปนู่นละ
เดี๋ยว
เรียบร้อยโดนไปแล้ว เมื่อกี้พี่กวินเห็นบนรถถังเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้ ลุงโอ๊ตเห็นน่ะ รถถังคันเมื่อกี้มีปืนกลอยู่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้พี่กวินเดินผ่านนี่นะ
ลด
ไอ้จังนี่ค่ะ โอ้ปิดวิวตัดปืน
เหลืออีกสองหัวใจ
เตอะ
พ่อโอ้ยอันนี้ไหมแหละ
เมียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่กวินมาพี่กวินมา พี่กวินยังไม่เห็นพี่กวินยังไม่เห็น ตดเรียกพี่กวินหน่อยดิ
พี่กวิน พี่เป็นปืน พี่กวินจะเป็นปืนอยู่
พี่กวินไปเก็บหัวใจแล้วโอ้ยพี่กวินเก็บหัวใจเพิ่มแล้ว
พี่กวินเป็นรถถังอยู่บน พ่อจะหลอกพี่กวิน
ปืนอยู่บนหลังอ่ะ
ใครเนาะ มันเป็นปืนแอบอยู่บนรถถัง
โอ้
เดี๋ยวกลับก่อน
มีปืนอยู่บนรถถังอีกคัน
ไอ้ใจเย็นใจเย็นโดดหนีเลย
เนี่ยแหละ
พี่วินใจเย็น
ก็จะไปบนนี้เลย
คิมิราโตอิคาริมา
เดี๋ยว
มาเลยมาเลย
แอบใต้รถถังไว้เลยดีกว่าโอ๊ยเข้าไม่ได้
นี่กวินครับ
นี่ไง
เอาแค่ก่อน
ใครจะได้เป็นคนหา
จะเป็น
เอาได้เถอะ จะอยากไปตีว่า
อ้าว
ใครเป็นฮะ
พ่อกับพี่แตมเป็นคนหา
เฮ้ย บอกทำไมแต่มันเลยเดี๋ยวจะไปตีให้
ก็พ่อกับพี่แตมมาช่วยกันหา
ไป
เราจะไปหาคำใบ้มาจากไหนล่ะ
ที่พ่อ
เอาด่านไหนดี
อากาศนี้อากาศนี้แหละ อันนี้ไงพ่อนี่คือแตมดีเจนด้า
ดามมาเลยพี่แตมถังขยะมีแน่นอน อ้อมไปจัดการถังขยะก่อน
วันเลย
นั่นไงนั่นไง ถังขยะนั่นไง
เลย เขาตัว
ถังขยะหนีเหรอ หนีเหรอพวกถังขยะ
แต่เป็นเจนด้าพ่อตัวเจนด้าสวยไหม
ใช่
ไว้
คนชอบแอบเป็นถังขยะตามมา
ขอให้เนียนที่สุดแล้วก็ต้องเงียบๆอย่าชวนคุยแล้วกันล่ะ
นี่แหละจะพูดเลย
แว่นล่ะ กอไม้จะมีเฉพาะฝั่งซ้ายโอเคถูก นี่กอไม้กอไม้กอไม้เนี่ยเกินตีเลย
ก็ไว้
อย่า
กอไม้
ได้แล้วเหรอพี่กวิน
กอไม้จะมีแค่ฝั่งซ้าย
มันจะเดินว่าลุงโอ๊ตเป็นตัวอะไร
นู่น กอไม้ฝั่งขวาผิดต้น กอไม้ต้องมีแค่ซ้ายอย่างเดียว
พี่กวินตายยัง
พ่ออยู่ในห้องอาหารเนี่ยพ่อกำลังมองอยู่ ห้องทำ
เอาให้หมดมาแอบตรงนี้นะเพราะว่ามันถึงเครื่องนี้แล้ว
อุ้ยอุ้ยมีคนกระโดดมีคนกระโดด
ไปด้วย
หนีไปแล้วยังไม่ทันหาเจอเลยคนโดดหนีไปแล้ว เขาอ้อมไปแล้ว เขาเป็นถุ
ไม่ได้เป็นอ่ะ
โอเคประตูตาย
งอะไรไม่รู้ ตีไม่โดนแต้มเขาอ้อมกลับมาที่เดิม
หน้าที่เขาไป
ดักหน้าเลย
ผมได้50เอง
ตีเลย
ตีไม่โดน
โอ้
ไปย่า
เรียบร้อย
ตีแดกไป
โอ้ยพ่อเห็นคนวิ่งอยู่ข้างหลัง
เนี่ยนะ
ดักหน้า
พ่อเห็นแสงคนวิ่งอยู่ข้างหลัง
เป็นกับลุงโอ๊ตอะครับ
พ่อตาย
กอไม้กอไม้กอไม้พี่แต้ม
ก็ไม่เหรอให้จะตีรอ
มาหรือยังเขา ไม่ได้แล้วเขาหนีแล้วต้องตีแล้ว
บอกฉันให้
พี่กวินแอบเนียนไปหลังเนี่ย
พี่กวินไปไหนพี่กวินอยู่ไหน
แต่ก็
เอาไว้
ไอ้นี่ที่ตีไข่ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้นะ อ้าวถูก
ถูก จำได้ว่าเอาไข่เพราะว่าจำเคยแอบไปอยู่ข้างๆกอไข่ที่เป็นถังขยะนี้
พิซซ่าบ็อกโอเคกล่องพิซซ่า กล่องพิซซ่าเหรอ
น่าจะอยู่ในโรงอาหาร
โอ้ยกล่องพิซซ่าตรงนี้ถูกหมด เอาหัวใจก่อน หากล่องพิซซ่าพี่แจม กล่องพิซซ่ากล่องพิซซ่าใครเป็นกล่องพิซซ่า
ถ้าพาลีดู
ในนั้นพ่อตีไปหมดแล้ว
เอ้ย
ใครแอบเป็นกล่องพิซซ่า
กล่องไม้ลอยได้
กล่องไม้ลอยได้ โอ้โห
โอ้จะเกิดได้
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นอันที่มันดูแปลกๆดูมั่ง
เฮ้ยก่อนหลบ
เขียว
นี่
พ่อออกมาจากตรงไหน
ดูใครจะหาเจอ
พ่อ
เป็นโทรศัพท์อยู่ใต้รถเป็นไงล่ะ ล็อกได้ไหม
ลงรถอยู่ไหนอ่ะ เนี่ย
พี่แตมอยู่ไหน
เนี่ย
ตามมาพ่อแอบอยู่ใต้
ที่เติม
เดี๋ยว
มันอยู่ฝั่งโน้น เริ่มเลย อยู่นี่ถ้าจะอยู่นี่
นี่
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
แอบเป็นโทรศัพท์อยู่ใต้รถ
ล็อก
ดูคนอื่น
ถ้าดูตามชี้ว่าจะเนียนนะ ถ้าดูตามชี้ว่าจะเนียนนะ
ขยะเนี่ยเหรอ
คือ
พี่กวินเป็นไรอะ
พี่กวิน
พี่กวินเป็นกอไม้เหรอโอ้กล่องแดงตรงข้างทีวีพี่กวินโอ้โหคนล้อมรอบแต่หาไม่เจอ
เฮ้ย
อันนี้
เขาจะเจอไหมเขาจะเจอไหม
โอ๊ยเจนน่าอุ้ยพ่อมาดูตัวเองแล้ว
เยอะมากเลยอ่ะก็เกือบเจอแล้ว
พ่อมาดูตัวเอง
มีคนเข้ามาเหรอ
มีเจนน่า มีเจนน่าอยู่ในห้อง
นั่นถังขยะพี่แตมเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวถูก
โอ้โหตอนนี้เรามาดีนะไม่มีใครหาเจอเลย โอ้สวัสดีหา
แม่ แอบเลยทำไมอะไรตรงนั้นเปิดเผยหน่อยนึง เปิดเผยบัตรตามเนี่ยแหละ
ก็ ไม่เปิดเผย ก็แอบโอ้พี่กวินนั่งเงียบเลยพี่กวิน
พี่กวิน
โอ้ยมีคนเป็นโทรศัพท์วางอยู่บนนี้ด้วยเหรอ
เอ็งเดียนอ่ะโอ้
โอ้ยคน โคมไฟขยับโคมไฟทำขยับ เขาไม่เห็นเหรอ เขาวนหาในโรงรถ
เรียกเลย เรียก
เขามาแล้วเขามาแล้ว
หน่อยเพื่อน ตั้งมาหน่อย
เขาอ่านคำใบ้แล้ว อ่านคำใบ้
ว่า
โอ้โอ้เขาจะเจอไหมโทรศัพท์ห้องนี้จะเยอะไปไหน โอ้พี่กวินโดนไปซะแล้ว
เอาเว้ย เอาเว้ยถังขยะอยู่ในโรงรถ
ไปครับ
ถังขยะอยู่ในโรงรถ ถังขยะในโรงรถ
หาสี่คนเลยเหรอ โอ้พี่กวินหา
ใครเป็น
เฮ้ย
สวยละ
กวินเหรอกวินเหรอ
พี่กวินหาด้วย โอ้ยไม่ทันละ
เขาอยู่บนโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไปแอบบนโต๊ะไม่ทันละ ต้องหาที่แอบ แบบนี้แล้วกัน แอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้เปลี่ยนตัวได้ไหม พี่กวินหาอยู่
พี่กวินวิดแดนหน้าใช่ไหม
ใช่ ดูดิพี่แจมแอบเป็นอะไร
เนี่ย
โอ้ จะรอดเหรอลูก เกาะติดพี่กวินนี่พี่กวินจะไปหายังไง ปล่อยป้ายพี่กวินเริ่มปล่อยป้าย
หัวใจ ลุงโอ๊ตนายช่วยบอกคุณหน่อย
<laughs> ลุงโอ๊ตบอกเขาก็เห็นดิ เดี๋ยวลุงโอ๊ตใบ้ให้ลุงโอ๊ตเป็น ที่ตีไข่ แต่ไม่ได้อยู่ในห้องแต่ไม่ได้อยู่ในห้องที่พี่กวินอยู่นะ
ไปนะ
แต่ลุงโอ๊ตเป็นที่ตีไข่
ที่ตีไข่หน้าตาไงเนี่ย
ใช่ นั่นแหละเหมือนที่อยู่ในห้องนั่นแหละแต่ลุงโอ๊ตไม่ได้อยู่ในห้องนี้
อืมโอเคครับ
โอเคนะ
แสดงว่าลุงโอ๊ตอยู่ในห้องอื่นแปลว่าลุงโอ๊ตจะต้องตาย ใช่
ใช่จะหาเจอหรือเปล่า
ไม่เจอครับ
ไหนพี่แจมอยู่ตรงไหน
เบียร์
โอ้โห
มันเบียร์น่ะ แล้ววะ
เอออย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีที่แอบจะมาแอบตรงนี้ได้นะครับ อย่าเรียกมา
เดี๋ยวเกาะติดพี่กวินนะ
กวิน พี่กวินพี่กวินครับ พี่กวิน
ห้องนี้ลุงโอ๊ตจำไม่ได้ว่าไม่มีกอหญ้านะพี่กวิน ไม่แน่ใจนะแต่ลุงโอ๊ตจำได้ว่าห้องนี้ไม่มีกอหญ้าใช่ละกอหญ้าขยับ จัดการไปเลย
คนละหนึ่งคนขอบคุณที่บอกนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปฆ่าลุงโอ๊ตต่อ
เฮ้ย
พูดเล่น
หาเลยหาเลยหาเลย
กวิน ถ้าพี่กวินอ่ะมันใกล้พุ่มไม้ของฉัน
โอ้ไปบอกเขาทำไมล่ะว่าตัวเองเป็นพุ่มไม้ถังขยะนั้นถูกพี่กวิน ลุงโอ๊ตจำถังขยะได้ คนชอบแอบเป็นถังขยะกันเยอะ
พุ่มไม้อ่ะ มันไม่มีคนแต่ว่าแค่อย่างเดียว
โอ๊ยถังขยะโดนไปหนึ่ง
อันนั้น เป็นของ
ลองหาในห้องนั้นสิ
ปลอม
ในห้องนั้นน่ะข้างหน้าห้องแดงๆอ่ะลุงโอ๊ตแอบอยู่ในห้องแดงๆอ่ะหายเจอนะ
ตอนนี้แหละข้างหลังพี่กวินตรงนั้นแหละนี่
เอาไปบอกเขาทำไมเราอยู่ข้างหลัง
ไม่รู้เลย
ลุงโอ๊ตอุตส่าห์แอบเนียนแล้วน่ะ
ตาย เฮ้ยถังขยะข้างๆกัน แต่ลืมกดวิ่งวิว
โอ้ยสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์ของพี่กวิน
สวนสัตว์ อยากไปสวนสัตว์อยากจะกินช้าง
ที่มันฮ่าฮ่าถังขยะในน้ำแต่แอบ ไม่ให้เขาเห็น <laughs> เนียนอยู่
ถังขยะน้ำเหรอ
เนียนอยู่นะ
ถังขยะน้ำ
ถังขยะแอบอยู่ในน้ำไม่มีอันหาแอบได้เนียนๆเลย
ข้าตูตามมา
เดี๋ยวหาพี่ <laughs> พี่จะไปกล่องเหล็กเหรอ
กอง
พี่กวินเป็นผีแพนด้าเหรอ
พ่อแต่ไปกอง พ่อแต่ไปกองเลย
กรงกรงกรง
กองนี่คือกอง
นี่ถังขยะในน้ำ
ถังขยะน้ำ
เอ้ยพี่กวินไม่ได้เป็นแพนด้าพี่กวินเป็นไหมไอ้ต้นไผ่
ดูผิด
ต้นไผ่ในกรงแพนด้า
โอ้ ว่าไม่เนียนอ่ะเพราะกา แปลกปะ
แต่เขายังไม่เจอเลย
แพนด้าเหรอ
โอ้
ถังขยะก็เป็นกันเยอะ
ตรงนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยได้มาหาเนาะ
นี่เห็นไหมถังขยะอยู่ในน้ำอ่ะไม่คิดว่าจะมีเลยสิ เฮ้ยคนนั้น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 จะเห็นพ่อแล้ว เขาไม่เห็นนะพ่อแบบอยู่นี่
นิวถ้ากงน้ำอ่ะ กงจับขัดในน้ำ
พี่กวินจะโดนมันอ่ะไปไผ่ไผ่เขาไปไล่ต่อยไผ่อยู่ สวยละเจนน่าเจนน่าไล่ต่อยไผ่ละ เจนน่าไล่ต่อยไผ่ไม่ต่อยพี่กวินซะงั้น
ดูพี่กวิน
เจนน่าต่อยไผ่อุ้ยอุ้ย ตำรวจคนนึงไล่ต่อยไผ่
หน้าตาแพนด้าตลกยิ่งกว่าลิงอีกอ่ะ
เมื่อมีงูแอบอยู่ใต้แพนด้าเขาไม่เห็นเหรอ
อย่าบอก
มีงู พี่กวินเป็นงูแอบอยู่ใต้แพนด้าเหรอ
ไม่ใช่มันต้นไผ่
อ๋อพี่กวินเป็นงูแอบอยู่ใต้แพนด้า
ใช่มันต้นไผ่
อย่างเนียนเลย
ชื่อตามถ้าดูชื่อตรงนี้
อ่า
ดูชื่อ
พี่กวินเป็นงูแอบอยู่ใต้แพนด้า
นี่คือชื่อตามถ้าดูชื่อเนี่ยคือชื่อแตม
ครับผม
ชื่อแตมบอกว่าเฮ้ยมันเนียนกิ๊บ เนียนพัฒนาเล่นเกมนี้มากนะ
อืมเอาแล้วไงเอาแล้วไง แมวมาแมวมา
โอ้ไม่
แมวมาแมวมาแมวมาเห็นถังขยะไหม
นั่นแหละชื่อ
แมวไม่เห็นถังขยะงูโดนยังงูยังไม่โดนอีกนะ
ไอ้ที่อยู่แต่
งูอยู่ใต้ถังแพนด้า
วัว เดีย
งูอยู่
มันไม่มีใครตบโดนเลยอ่ะ
เขาตบโดนถ้าเขาชี้อ่ะเขาชี้ก็โดนเลย
แล้ว
แต่เขาไม่ทันสังเกตมั้ง
แต่พี่ไป
ไม่ได้
10 ครั้ง เขา1,000 ครั้งหรือเปล่าเนี่ย
ได้อยู่ ยังไงก็ชนะนะ
<laughs> เกมอื่นไหมพี่กวิน
สนุกมาก
สนุกเหรอเกมนี้
แบบนี้มันไม่แพ้แบบนี้มันขอกดดาวกันเลยสนุกมากเลยครับ
ครับผมโอ้ย ลืมมาสวัสดีคลิป
เฮ้